สวัสดีครับ ทีนี้มาถึงตาผมจะมาร้องเพลงให้ท่านฟัง พร้อมพร้อมกับแฝงปรัชญาและโฆษณาแฝงไปด้วย แล้วทุกคนเนี่ย ผมเต้นท่าอะไรต้องเต้นตามผมนะไม่งั้นถือว่าเป็นผู้สูงวัยเป็นสวนะครับ
พี่ลี่ ขออนุญาตพี่น้องครับ ช่วงเวลาต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับพี่เชอรี่สุทธิยงเมฆวัฒนาพานิชครับ
เพลงที่ผมจะมาร้องเนี่ย เป็นเรื่องของนางงาม นางงามอะไร นางงามอะไรเอ่ย นางงามตู้กระจก รู้ไหมเขาร้องว่ายังไง สิบร้อยพันยัน ไอ้คนคนที่รู้แล้วอย่าเพิ่งพูด สิบร้อยพันยันนักดนตรีใช่ไหม แต่ผมเปลี่ยนใหม่แล้วไงมันไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมผมเปลี่ยนเป็นสิบร้อยพันยันนักดนตรี อ่า ก็ต้องร้องตามผมนะแล้วถ้าท่าผมจะเยอะต้องเต้นตามผมอย่างท่าเมื่อกี้ที่เต้นเนี่ยที่เกาเกาเกาเนี่ยเขาเรียกท่าฝีดาษลิง <laughs> นะครับเอาล่ะทีนี้จะมาให้ปรัชญา เหรียญมีกี่ด้านครับ สามด้านครับ ถ้าเหรียญไม่มีด้านข้างจะมีด้านหน้าด้านหลังได้ไหม ก็เป็นสุญญากาศไง เหมือนมือถือที่ท่านกำลังถ่ายรูปณเดชน์อยู่เนี่ย เนี่ยณเดชน์ ถ้าไม่มีด้านข้างจะมีด้านหน้าด้านหลังได้ไหมก็ไม่ได้ เห็นไหมโดยเฉพาะเสื้ออย่างเงี้ย ของพี่เล็กนี่ก็จะใส่อยู่เป็นในแบบนะพี่รุ่นรุ่นรุ่นแรกรุ่นก่อนรุ่นก่อนเขาเรียกเสื้อสหบาทา อันนี้เป็นรุ่นใหม่ สหมือเบา เห็นซื้อเห็นใส่กันหลายคน ใครไม่มีไม่ได้นะถือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี คาราบาว ใครอยากได้เสื้อหรือว่าสินค้าอื่น เต็นท์ดำอยู่นี่ครับเต็นท์ดำของพี่เล็กนี่ นี่อย่าไปซื้อตัวเดียวนะซื้อฝากใครซื้อฝากปู่ย่าตายายพ่อแม่ลุงป้าน้าอาลูกหลานเหลนหลน ใครอีก กิ๊ก ก็บินมาฝากกิ๊กระวังหัวแตกนะฝากกิ๊กเนี่ย นะครับ ซื้อมาให้ครบเลยแล้วก็ถ้าเต็นท์สีส้มของพี่แอดแต่ผมหาไม่เจอ แล้วถ้าใครอยากได้กีตาร์คาราบาวเชิญฝั่งนี้นะครับ พร้อมลายเซ็นนะและจะมาพูดอีกคำหนึ่ง นางงามตู้กระจกคนเล่นดนตรีเป็นตัวรู้คีย์อะไรครับ คีย์ซี ซีอะไรเอ่ ซีเจ รู้จักซีเจไหม ซีเจมีอะไรขาย อีกดังๆหน่อย เออ อะมีเบียร์บาวขาย มีเบียร์ตะวันแดงของพี่แอดขายพี่แอดจะเป็นผู้ชายขายเบียร์ มีน้ำของพี่เล็กขาย น้ำตะวันแดงของพี่เล็กขาย พี่เล็กจึงเป็นผู้ชายขายน้ำ อิจฉามากเลยผมก็มีขนมพี่รี่ขาย นะแล้วก็มีกินเสร็จปุ๊บก็เอายาสีฟันฟันดีของพี่ออสแปรงและปากหวานเจี๊ยบ อ่า นะครับเพราะว่าซื่อเนี่ยมันมีความสำคัญมันหมายถึงความสามัคคีที่ ชาววงคาราบาวอยู่เล่นดนตรีอยู่ด้วยกันมาเกือบ สี่สิบสี่ ปีแล้วและจะยืนต่อไปนะครับเอาละนางงามตู้กระจก ครบแล้วนะสิบร้อยพันยันนักดนตรี